สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับแมวล่าแมวล่ามาแล้วมาแล้ว มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับนี่ หลังจากที่ไปรับงานมื้อนี้ซีเจ้าภาพ ขอบพระคุณทุกเจ้าภาพครับพี่น้องครับมื้อนี้เดินทางมาฮอดบ้านตาเน่นครับอำเภอสวนภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับมาเมืองบรรยากาศตอนนี้นะครับนุ่มโจมาฮอดแล้วครับบรรยากาศภายในวัด เดี๋ยวสิไปนำหายายแหลม เพราะว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ายายแหลมถึกเลขถึกบักคักเลยนะครับ เพิ่นบอกถึกเต็มตีนเลยนะครับ
ก็ต้อง
หกสี่สี่หกพูดนะแม่นอีดีเดี๋ยวไปนำหายายแหลมเฮาต้องไปนำหายายแหลม คิดว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่ามือเรียวออกเราบ่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาครับปาดอันนี้ไม่ยังเลยเนี่ย
ต้องทำเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งดูแลหลัง
เจ้าหน้าที่บ่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลอยู่นี่ข้างหลังนี่
โอ้สวัสดีครับ
เอาเลยครับผม
โอ้ยมาคืออันนั่นนั่นหน่วย
อันนี้ในจู่โจม
หน่วยเออหน่วยจู่โจมมันเอ่อ
เออก็มาทางนี้แม่นรวด
โอ้มือนั้นเฮากับพ่ออยู่ใส่ก็ร้อยเอ็ดดิ
ก็มาทางละเอียด ละเอียดคือกัน
คนละคนนี่เนาะ
แม่นเจ้าว่าคนละคนเอาเบิ่งบัตรบ่เบิ่งบัตรบ่
ปา ดเอาเมืองบัตร
นี่เบิ่งบัตรเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เออโอ้โชว์โชว์
โธ่นี่มันต้องของแท้ของแท้มันต้องแบบ
โอ้ มีหยดว่อวะ
ของแท้มันต้องแบบนี้
เออนี่บัตรประชาชน
นี่อ่าบัตรอิหยังนี่
โอ้นายสายัน
อิหยัง
อันนี้สวัสดิการ
สายยันอยู่ไสดอกเว้ยเสโอ้ยสายยันนี่ดีอ่ะ
นั่นดี นายสายันเดช
โอ
สีมันนี่
ศรี
้
น่ะ
เดซีครับผม
เดี๋ยวสีครับผม
พูดละเมย
แสดงตัวแล้ว
เจ้าอยู่บ้านไหน
ครับไงครับ
ฮะ
วัดอยู่นี่ครับ
เออโอ้ย
อันวิทยุใส่ได้บ่ครับ
เนื้อเสียบไรครับ
มันเป็นหยังมันมาทานติ
บ่บ่ได้
ฮะ
หนบอก
โอ้
บอกว่าได้เอามาพกเห็นหยัง
ไม่เก็บไปเป็นตัวครับ
มาบ่เห็นตอนเราใส่
โอ้
นั่น
เอ้ยมีสุดจิติมี
มีอดใส่สุดอีกสิ
เต็มยศเด้
สุดจิติ
นี่เราใส่ไว้เบิ่งเพียง
เอาคือบ่ใส่มา
ใส่ไว้เมืองไหนไปอยากเห็น
บ่บ่นี่บ่ได้ครับเก็บไปก่อน
ฮะ ฮะ
ฮะ
นี่ไว้ก่อนเอง
มือแรกสิใส่มาบ่นี่
บ่แม่นเพิ่นสิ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 ลง
ดูแลรักษางาน
มีน้ำใจนะคะแม่ครัวบ่มีค่าให้ไปเอาค่ามาให้ค่ามาให้แม่นี่นี่ถุงนี่บัด
ในท้อง
โอ
ค่า
้ปาดเอาฮะ
ค่า
ครับ
บอกว่าให้ไปเอาค่า
นี่ติเอาดีตัว
โอ้เย่บอกว่าให้ไปเอาค่ามา
ค่ะ แม่แม่เออค่าค่าแม่ล่าง
บัดนี้ไปได้มานี่คือค่า
บ้อง
แม่ล่าง
แม
หูจักอยู่นี่เจ้า
ไปแม่
่
หูจักบ่นั่นก็แม่นคนเล่าคานี่เห็นบ่นี่คานี่ นี่นี่คานี่
ผักบุ้ง
นี่คานี่เห็นบ่นี่
ผักบุ้งกับผักเกษตรน้ำทีนี่
เอายังไม่แม่ลูกค่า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 ล่างแม่ล่างลูกเออ
อืมโอ้ใส่ในยอดนี่ดิ
เออนั่นน่ะเห็นบ่เนี่ยนี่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 
นี่นี่นี่ก็นี่ก็ค่านี่
โอ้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 นี่มันเป็นตะไคร่ไป
นี่ เจ้าบ่เบิ่ง
โอ
มันมันของคู่กั้น
เออ
บอสเนี่ยแต่ตามมาฮอดวันนี้นะคะเนี่ยแฟนคลับตัวจริง
ของคนดูแลรักษา
โอ้ดูแลดูแล
มีบัตรมีใบยังบ่ มียังอีกบ่นะข้างใน
น้องมีเหรอน้องมีไหม
หมัดแล้วบ่
ครับ
ครับโอ
โอ
้
โอ้ยเพิ่นอยากเห็นอันแม่เพิ่นอยากเห็นใส่สูทคือตอนมาที่แรกแม่ตอน
้
ผมว่าที่แรกใส่สุด
บ่เราไปก่อนเอง
โอ้ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
มันฮ้อน
มัน
มันฮ้อน
มันฮ้อน
โอ้มาแรงมาแรงเนาะมาแรงเนาะมาแรงไม่เพิ่นเบิ่ง
โอ้ คือบ่ว่าถ้าข่อยได้เจ้าแล้วก็สิฮ้อนข่อยก็ว่า
โอ้มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
อากาศมันเออธรรมดา
บัดนี้วิทยุเออโทรศัพท์ใส่ได้บ่โทรศัพท์โทรได้บ่
อืม
ไปนะ
ฮะเอาเอาดูเอาเอาแป๊บนึงเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกันว่าอ่าแป๊บนึง
เดี๋ยวโทรศัพท์เบอร์ใดเอาเบิ่งดู
ยานโควิดน้ำเขาว่าละนี่ก็ได้
มันก็วิทย์ยัน
ผมจักบ่บ่โควิดโควิดนี่
ใส่เด้อ
พูดน่ะเบ้ยไหนตาไหม
เอ้
โอ้ยโอมีอยู่
ยมีอยู่
ลำคาญก็บอกกันเด้อพวนเลยอะ
เบอร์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 อิหยัง
มันมันมีครับ
ฮะ
บ่ได้ลูกได้เมียไหม
บ่อะไรครับ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งโปรไฟล์ดูโปรไฟล์หน้าดูหน้าดูตาจอดูโปรไฟล์หน้าจอดู
โอ้ว่าได้ มี Facebook บ่ล่ะนี่ เออโทษได้บ่
บอกบ่ได้ครับ
โอ้ได้
หมอเงินเติมเอา
โอ้เติมบ่เติมเติมเติมเงินเอาโอ้วันนี้เดี๋ยวลองว่อมึงดูว่อไปแต่โทรหาผู้ใดว่อมึงดูเนี่ยวิทยุนี่ไปแต่เว้าหาผู้ใดอ่าเอาสู้
เอา
โอ้ยบวกรถเอาเออเอาเออโอ้ครับ
มาเอาแค่มูลจะเข้าหรือไหมล่ะ
อืม
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
โอ้สุดยอดเลยเชิญครับเชิญครับเนี่ยเอาเวอร์อ่าหมุนพร้อมอ่า
อ๋อเลยครับผมมาเลยครับ
อ่าโบ
ครับไปนั่งไปนั่งครับไปนั่งเริ่มหมดครับอ๋อนี่ครับผม
อ่า อ่าโอ
ขอบ้คุณครับ
ซื้อว่าไหนก่อนซื้อของ
ได้แค่ครับ
ฮะ
ได้
นายเอาบ่ได้ซื้อสายันบ่
เนี่ย
ซื้อลิ้นไหมซื้อว่าไหน
ฉันเล่น
ฮะ
เดี๋ยวไม่ไม่ห่วง
โอ้ โหปวดหัวปะ
เดี๋ยวให้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไหนเราขึ้นกัน
ไปโศกันเรียกเรียกตัวเว้ย
เดี๋ยวเราขึ้นกัน
ไปน้ำหายายแหลมก่อน
เจ้าขึ้นไปถาเถอะ
ป้าดจะได้มาบอกแม่นบอกตาดเพิ่นว่าสิบเอ้านี่เด้
ได้ยังได้ยัง
ไอ้ หัวตะมาฮอด คือว่าผู้เฒ่าเขาว่าถึงเลขคักถึงแน่
โอ้ยจนมันสะเดือดน้ำบางหนึ่งอะนะ
เอาไปหยังว่าสั่น
เฮ้ขึ้นมาสั่นพ่อน
เออ
จนเอาเตี้ยแต่ละวันเตี้ยลงก็ไม่ยึดจริงว่าเอาอีกเอาอีกไม่ยังไม่ยังวะนะ
เออ โอ
โอ้ย
้ อยู่ไสล่ะ
พูนอยู่แก่ทั้งพุ่น
ไปหยังคือว่าสั่น
ฟ้อนอ้อมรถฟ้อนอ้อมศาลาเล่นเต้นเล่นเต้นอยู่พุ่นนะ
โอ้
คักแน่อยู่งวดนี้
บ่จังไหนก็โสกันเมื่อคืนนี่กินข้าวก็โสกัน
เต้
พอผมก็มักซีเด้
เออ
มี
ได้หยังใส่ไปเต้
งวดนี้ล่ะบ่ว่าออกคลิปซื่อเด้
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ไปหาเจ้าภาพเมื่อกี้ไปรับงานอยู่บ้านอ้น
อืม
คลิปนั้นคิดว่าคนอีกถึกหลายเด้
อืม
พี่น้องอีกถึกหลาย ก็บอกเรื่องหกสี่สี่หกนี่ล่ะมันตรงกันกับเลขพ่อแหลมกับเลขผมพอดีนะ
อืม
คิดว่าพ่อแหลมนี่โอ้แสนหนึ่งสิอยู่บ่มื้อนี่
ที่แรกที่แรกว่าเจ็ดเจ็ดที่แรกว่าเจ็ดเจ็ดก็ก็นั่งอยู่ซื่อเด้
ฮะ เอาแบบไหนก็วางสั่น
บัดแล้วเพราะว่าสี่สี่หกพอนะเฮ้ย
เออ เออเมียนปากอย่างดีฟอนอ้อม
แอนไปถามเขาไปไปถามเขาไป
ปา ด บอกบอกไปบอกไปว่าไอ้เท่าไหร่บอกไปเพิ่นบอกไปว่าเท่าไหร่
เฮ้ย บ่บอกบ่ท่านบอกบ่ท่านบอก
อืมอยู่ไสก่อน
แต่ว่าจังอยู่ เอาอีกไหมเอาอีกไหมแต่โอ้ยฟันอีกยักบาทว่าดึกเข้าไปอีกไหม
อยู่อยู่อยู่หม้องไหนก็ได้มาเนี่ย
นั่นน่ะอยู่ข้างรถผมมัน
โอ
หันลันจันลันจันเข้าไปเบิ้งไปเบิ้ง
้ เออเออน้องๆ ตอนนี้ครับทีมงานเรากำลัง ติดตั้งเวทีนะครับ นี่ สดๆ จากบ้านตาเน่นครับนี่เฮ้ยล่ะเอาคือว่ายายแหลมอยู่ไสเห็นยายแหลมบ่
บ่แม่นอยู่ทางนั้นพุ่นบ่ครับ
เอาคืออายุก็ว่าอยู่นี่ยายแหลมไหม
แล้วไปคุณแล้ว
ไปไสล่ะ
ไปทางคุณละ
โอ้ถึงเรียกเราหนีเลยวะว้าอยากจะคนไปมากินน้ำส้มน้ำโคกเนาะ
เลือกเลขฟ้อนล้านต้านล้านต้านนี่นี่
ปา
ฟ้อนอ้อมกันอยู่นี่กับเมียตุยเออฟ้อนอ้อมกันอยู่นี่กับเมียตุย
ด เออห้องกากๆเลยติทั้งห้อง
อื้อหือกัดเขียวกัดข้างเอาอีกก็น่าเอาอีกก็ได้
เออ เออ
แต่ว่าสองสามรอบ
โอ้คิดเห็นภาพเพิ่นแน่นอนมันก็จะเมมปากมาเอาลิ้นออกมากันหน่อยแล้วก็เมมปากจะบ่นี่
เม่มปากอื้อหือเอาอีกก็น่าเอาอีกก็น่าสั่น
โอ้มันสิถึงเป็นแสนหมดบ่เนาะวะ
ว้ายบ่บานแล้ว
อยู่ไสเอ้เดี๋ยวนี้
ย่างไปทางนั่นละ
เอาไปเอาเอา
ไปนั่นไปเบิ่งกันน่ะเขาสิถือกหลายอยู่สิ
จะลอยเห็นพ่อแหลมบ่
ชวนกันไปอาบน้ำว่างั้น
เออ
จะไปใส่เพราะว่าสิชวนเราไปอาบน้ำว่างั้น
เออ คือว่าถือเลขคักถือเลขแน่แท้
เอาอาสมตัว
โอ้คือแม่นคักแท้อยู่ไสปะ
ตั้งอาสมเนาะ คุยกับพระเอกโบว่า มาแท้คันบ่มามาปาดคอเลยว่าแต่พระเอกโบบ่ซื้อรับบ่โบเครียดอยู่บ่น่ะ
เออที่หกหกสี่เนี่ยเอามันคือกระโซกันกับหกสี่สี่หกเลย
หกสี่ พระเอกโบนอนเครียดนอนไห้อยู่บ่น่ะเครียดว่าบ่ได้ซื้อเลขแล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้
ออกของเราอีหลีโว้ยว่าซั่นว่าใช่ล่ะใช่ล่ะ
ปาดเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหายจะบากมันห่วยคือไม่เห็นคือไม่เห็นไอ้ยศคือไม่เห็น
ไปทางไหนล่ะ เอาว่ามันไปทางพุ่นดิคือมันหลงบ้านไปแล้วน้ำไปเบิ่งทางพุ่นเดี๋ยวน้ำไปเบิ่งทางพุ่นแต่วางสั่น
ไปแล้วปะ โอ้
ผู้หมานคันก็รอบนี้ว่า
โอ้เต็มเต็มๆเนาะงวดนี้ไหม
ครับ สารวันเจียลงอยู่สองเจียสามเจีย
อันอันอันเพิ่นโพสต์อันอันบอกเอารูปเพิ่นแม้ว่าปิดประเทศปิดยังก็ปิดไปแต่มันว่า
เออ แต่ว่าคันคัน
ถือแดกมาเยอะแล้วมันว่า อันว่างวดนี้อันถือแดกมาเยอะเลยขอเอาคืนมันว่า
ขอขึ้น ขอขึ้นนั่นจีเออ
เออ
คือแกได้แล้วบัดนี้
มาไปล่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าจัด
คือว่ายามมาพี่อยู่ไสอะเออฮะ
อยู่ทางไหนล่ะ
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วโทรศัพท์อยู่
มาแล้วบ่ ได้ล่ะโอ้โทรศัพท์
เฮ้ยมันไหนมา
โอ้เมียยีหนุ่ยคือโทรมาแสดงความยินดีครับ
เออยินดีกันครับ
นี่ดิ
นี่ดี
มาแล้วแมวล่าแมวล่าพ่อแล้วพ่อแล้วแมวล่ามาแล้ว
นั่น
พูดนะปาด
โอ้สาคณะญาติคน
ปาด
เฝ้าเขาไปเขาจะเฝ้าเขาไป
สุดยอดสุดยอดโอ้สิแบ่งกันเถือกบ่พ้นลูกไผ่กระเถือก
ว่าเป็นหยังว่าได้แบ่งขึ้นเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้ว
ลูกไผ่กระเถือก โอ
ใหญ่ถือหมด้แล้ว
พูดนะ
เป็นถือหมด
ปาดพูดนะ
เขาไปจอบฟังไปจอบ
ผมมาบ่ต่ำกว่าแสนละไปงวดนี้
ฟังจอบฟัง
เออ
จอบฟังทางขางอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เขาจอบฟัง
น่าจะเรียกที่เป็นนี่จังสัตว์
เออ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 
เดี๋ยววางสายแล้ว
ถือเท่าใดบอกแล้ว
ฟ้อนอ้อมบวชมานะฟ้อนอ้อมศาลาสามรอบพุ่นละ
ว่อนเอาขอยจากบาทเนี่ยมันเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง
เมียมปาก เออพุ่นนะ เออ อุ้ยสอนข้างเนาะพุ่นน่ะเพิ่นอ่างแล้วอ่างพี่น้องเต็มเลยพุ่นน่ะ
เออที่แรกลูกขึ้นถึงก็ได้ก็ว่าเนาะ บอกสี่สี่หกสนอก
เอามาขึ้นกับบอกกันลังสี่หกองค์สี่บ่เนี่ย
เพราะว่าอะไรได้ยังลุกขึ้นฟ้อนเล่นแต่ที่แรกท่านี่เด้เออวันนี้ป้าให้จักบาทจะต้องลงว่ะ
เดี๋ยวนี้พูดไปเมื่อกี้แฟนคลับอยากเห็นยายแหลมอยากเห็นหนาอยากเห็นสีหนาสีตายายแหลมสีฟอนอยู่ในยายแหลมสีอยู่ในหลังจาก ที่ว่าถือเลขเนี่ยเพิ่นบอกถือเต็มๆเลยละอุ
แต่ว่าบ่นั้นจะพี่น้องก็สิโทรต่างแสดงความยินดีเพราะว่าถือ
้ย แมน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 เอาพอสวีรัตสวัสดีแมวล่ามาแล้ว ดีใจน้ำสูงสุดจับมือยังมาเนี่ยก่อนอื่นไป
สมเพิ่นไพ่กระเป๋าหน่อย
ขอแสดงความยินดี
ไพ่กระเป๋าหน่อยอ่อนตอน
เอา อู
ก็เจอเพิ่นนั่น
้ ย
แมวกับตัวพ่อแมว
นี่แหละครับ สีหนาสีตา
เออซื้อจากสี่สิบบาทได้มันยี่สิบบาทได้มันที
สามร้อยคูณสามร้อยเนี่ย
ว้ายบอกให้ซื้อยี่สิบบาทไหม
ถึงสามร้อยคูณสามร้อยบ่
เลขแมวเลขแมว
แมวขาด
เอาเลขเมียวมาเลย
แมวครับ
แมวขาด
แปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสอง
เออ ถามตรงๆ ถามจริง ๆ แฟนคลับตอนนี้ทั่วโลกเลย เพราะว่ามางวดนี้แบบหนุ่มโจพวกมาเต็มตีนเลยเนาะ
ลอยลอยมาซีเลยมันมา
มันสี่หกว่าเมื่อคืนเขาก็คุยกันว่าสี่หกหกสี่
อ่าอ่าอ่า
อ่า แฟนคลับอยากหู้ แฟนคลับ อยากเห็นหน้ายายแหลมแฟนคลับอยากฟังจากยายแหลมถูกเท่าไรงวดนี้เต็มเต็มๆแสนหนึ่งสิอยู่ว่างวดนี้
โอ้ย
แม่ปวดแขวบ่พอ
โอ้ยไปก่อนต่อไป
โอ้ยคือโอ้ยคือฟอนมันผสมดิอยากได้ล้านหนึ่งบ่มันเลยถึงแสนหนึ่งหมดเลยไหน
ปั๊มหำใหญ่นี่นะมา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 เป่าหัว ไปเล่นน้ำเขา ไปเล่นน้ำเขา
เดี๋ยวคือบอกคำเดียว เออเอามามา
ไปเพิ่มแต่ตัวอื่น
เออ
ไปเพิ่มตัวอื่น โอ้ยเจมันเจมันเจ็บปวดรวดเรา
เออ เออเออวางได้ไหมสรุปก็เถอะเอา เอาตรงๆเลยเอาถือตัวไหนมามามาหลุดเอา
สี่หกถือสองร้อย
โอ้
เจ็ดเจ็ดถือสองใบ
ปาด
แต่ว่าได้สอมครับ
ถือทั้งเลขถือทั้งลอตเตอรี่ตัวสันน่ะ โอ้ยายแหลมดวงดีครับ
อันมือขึ้นเอาปลามาให้ก็ได้น้ำหาสิบบาท โอนให้พ่ออยู่ว่าสัน
โอ้ สุดยอดเลยวะโอ้ย
เนี่ยเนี่ย
เออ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 
ตัวนี้บ่เอาไปเขียนไหมเบิ่งเนี่ย
เออ
ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่นี่
ปา
เนี่ย
ด
โอ้ยเจมันเจมันเจมัน
เออ พูดอะพูดอะพูดอะพูดจะโอ้ยสายรายงานพูดอะเพิ่นบ่ได้รับไปนอนดอกมือนี่แสดงมือได้เลขออกนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้นอน
โห เอาจังสิพ่อ เงินมาไปสิกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ถือทั้งล่างถือทั้งบนถือทั้งลอตเตอรี่
ว่า
ปา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวยักหน่อยได้มั้ย
ดพูดอะนานเห็นบ่งวดนี้ได้หลายปานใดบ่น่ะผู้ใดก็โทรมา
เอาได้ข้างบนสองร้อยลอตเตอรี่สองใบเท่านั้นล่ะ
โอ้ลอตเตอรี่สองใบถือทั้งเลขถือทั้งลอตเตอรี่
จะไล่ปานไหนอัน อ่าปาด
เอาสรุปเป็นยังไงบ่นี่สรุปได้กำไรเท่าไหร่แสนหนึ่งสิอยู่บ่งวดนี่
บ่ได้ปานนั้น
เออ
ถือสองร้อยหนึ่งเนาะ
ถือสองร้อย
ลอตเตอรี่สองใบนั่น
เออลอตเตอรี่สองใบลอตเตอรี่สองใบก็สี่พันบ่
สี่พัน
เออ
แต่โจกใส่พันกว่าบาท
เออลอตเตอรี่
สองพันบุญละ
เดี๋ยวนี้ฮะจกใช้แต่ลอตเตอรี่บ่หรือบ่เลี้ยงเลย
โจกใส่ค่าเลขนี่แล้ว
ทั้งเบิดเนี่ย
ทั้งหมดนี่
โอ้ย เจ้าเว้าไปทั่วเลยถก คนทั่วโลกเขารอยินดีน้ำเจ้าอยู่ที่นี่เลย
เอ้ามึงมึงเลขข้อซื้อเด้
สรุปว่าก็ยังได้จกใส่อีกคือเขาเป็นพันสองพันอีกนะ
แหมเกตเกตเขียนไว้แล้วแม่โอ้ยมึงเอาไป้
โอ ยถือตั้งลางถือตั้งลางถือตั้งลอตเตอรี่
พูดน่ะสองร้อยคูณสองร้อย
ยังได้จกใส่อีกสี่สองพันมานะพี่น้อง
อันสั้นได้เป็นสี่ร้อย
ไปซื้อก็ไปซื้อหลายตัวมานะก็คือบอกกันมาว่าเอาแต่หลักซีบอกแฟนคลับนุ่มโจก็บอกแฟนคลับมันสี่หกหกสี่บอกตัวเดียวเท่านั้นเลย เมื่อกี้คลิปไปอยู่บ้านอ้นเมื่อกี้นี่เออแฟนคลับบอกแต่หกสี่สี่หกเด้เรียกยายแหลงเรียกนุ่มโจสี่หกหกสี่เด้แฟนคลับถึงน้ำมือหน่อยไอ้หนึ่งถึงสองพันคูณสองพันเลยไอ้มานะไอ้มานะหรือไอ้บุญช่วยบ่นี่ทักเฟซมามาหันน่ะ
โอเค
แมนนุ่มโจบอกเด้หกสี่สี่หกเต็มเต็มๆเลยนั่นแหล้วบริเจ้าของป้าดเจอพ่อแหลมนุ่มโจโพดดีใจห้องอากาศอยู่ถามอีลี่มันอยู่ในรถโอ้พ่อแหลมบ่ต่ำกว่าแสนหนึ่งนะบ่ได้งวดงวดนี้วะ
นี่แม่ไปไปเขียนใหม่นี่วิ่งสี่กับหกกับสองได้สามตัวพุ่นตัวนี้
เออ
เนี่ยวิ่งสี่หกสองเจ็ด
เออ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยนี่คันผัดมาผัดมาเอาพี่บ้านน่ะ
เออ
มาเขียนใหม่เพีย
โอ
โอ้เจ้แมนเจแมนเอาก็แมนอยู่ได้ล่ะ มันก็แมนอยู่ได้ล่ะ มันก็ลงตัวอยู่มันจึงมันมีเจ็ดเจ็ดเมื่ออีเลขอีอันนั้นเฮ็ดเฮ็ดเลขตกบ่บ่แมน
เอาสรุปแล้วนะมันนี่เทิงเบิดนี่เทิงถือเลขเทิงเทิงตลิตะวันสุโรสิประมาณพันสองพันบ่สีสวมเขาเดี๋ยวนี้
ซ่อมแล้ว
โอ
ซ่อมซ่อม้สองพันนี่ล่ะ
โอ้โอ้ย
แต่ว่าเขาสิโอนไม่ใส่อยู่
โอ้หมายถึงว่าพูดถึงน้ำมันบ่
เออ
แต่ว่าฝี
นั่งนี่ก็ถือพันหาพุ่น
โอ
สามตั้วหาร้อยบนหาร้อยล่างหาร้อย
อ๋อกะกะบอกถึงเต็มเต็มๆเนาะ
เออ
แต่ว่าเจ้าของซื้อสองสองพันโอ้ยปล่อยเช่ามันน้ำแล้วล่ะว่ามันคนที่ว่ามันสิถึงแล้วเป็นแสนบุญไหม
บ่บ่บ่
โอ้ยยายหนุ่ยนี่โทรรายงานยายหนุ่ยไป
แม่ตัวว่ายายหนุ่ยพะวาน
ยายหนุ่ยโทรมาไป
ว่าสิโทรให้ซื้อให้บ่บ่เห็นรับสายอะทั้งนี้ก็โทรไปสองเที่ยพุ่นบ่รับสายทั้งนี้จังเที่ย
โอ้ป้าดปกติยายหนุ่ยต้องเป็นผู้ถือบักคักอีเด้นี่
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ได้เนี่ย
พอแหลมถือแล้วก็ยายหนุ่ยถือเนี่ยโอ้ปล่อยเศร้ามันน้ำเลยล่ะโอ้ยสรุปได้สอมสองพันมานะยาย
นะคะวางสั่นล่ะ
โอ้ก็บ่ฟ้อนอ้อมโบสถ์ฟ้อมอ้อนลงฟ้อมอ้อมฟ้อนอ้อมศาลาอยู่จังได๋สิบ่ได้ซ่อมอยู่ โอ้ยเออโอ้เอาเอาโอเค โอ้ย อุตส่าห์ผู้หนึ่งหลงดีใจบอกแฟนคลับว่า โอ้สิมาสัมผัสได้แหลมบางครั้งเด้อยายแหลมคือสิเต็มตีนเนาะยายแหลมถึกเต็มสติงเนาะเต็มสติมเลยเนาะ
โอ้ยคันเอาซื้อนานี่มันก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยอีกแล้ว พ่อ พ่อบนโอยอยู่ตลอดเนาะโอ้
สี่ร้อยได้สี่ร้อย
เออคุ้ยแห่งเป็นมันอยู่ก็เลยจะมาเป็นมันอีกว่าเก้าอีกหรือไม่คุ้ยอีพอเป็นมันคุ้ยอีพอเป็นมันโอ้ยไปแล้วล่ะพ่อแหลมเอามือแรงครับมาพอกันอยู่ครับนี่บ้านตาเน่นครับนี่อำเภอสวนภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เออเอาโอเคครับพี่น้องครับ